ครับมัดเด็ดมัดใหญ่อีกค่ายหนึ่งนะครับมาหอดมาถึงแล้วนะครับกำลัง แต่งบั้งไฟอยู่นะครับทีมงานกุ้งเจริญทรัพย์นะครับนี่มัดเด็ดมัดใหญ่อีกค่ายหนึ่งนะครับ กุ้งเจริญทรัพย์ เดี๋ยวชมกันแน่นอนครับวันนี้ครับกุ้งเจริญทรัพย์นะครับ มัดเด็ดมัดใหญ่นะครับลุ้นกันชมกันเลยครับ กุ้งเจริญทรัพย์ครับ กับตามกันต่อเลยนะครับพี่น้องครับกับทีมงานกุ้งเจริญทรัพย์นะครับ เดี๋ยวพี่เลี้ยงกำลัง แต่งบั้งไฟอยู่บนฐานเลยนะครับกุ้งเจริญทรัพย์ครับ ผลงานจะเป็นอย่างไรนั้นลุ้นกันชมกันครับกุ้งเจริญทรัพย์พี่น้อง มัดเด็ดมันใหญ่อีกค่ายหนึ่งนะครับวันนี้นะครับ เอาละครับพี่น้องครับ
เพราะว่าฐานว่างแล้วฐานที่สองเอามาได้เลยนะครับจังหวะนี้แล้วเอาเลยครับ
ทีมงาน กุ้ง เจริญทรัพย์นะครับพี่น้องครับกุ้งเจริญทรัพย์นะครับ
ชอจันทอยรอด
เกือบสามสิบหมวกหกสิบนะครับพี่น้องครับ
พี่น้องเองก็เพิ่งเดินทางมาถึงแล้วก็เชิญเลยนะครับ
บักเงาะ สามสิบบักทุเรียนหกสิบนะครับ
สาวเท้าเก้ายาวๆ
ผลงานจะเป็นยังไงนั้นลุ้นกันชมกันครับ กุ้งเจริญทรัพย์ครับ
สมพรอีกหนึ่งหางเด้อ
เอาละครับพี่น้องครับพี่เลี้ยง
เนี่ยสมพร
อ่ะ
คน
ท่านท่าน
นั่น
สุดท้าย
ไอ้ตัวลงทางไหนบอก
ลงจากฐานแล้วนะครับ
อ่ะขออนุญาตนะครับผู้ใดประกาศถึงคนนั้นรับผิดชอบไปเลย
เออเออลงไปได้ทางไหนตอนนี้สิสิประธานในลงอ่ะนะ
อ่ะ ศ.ราชวงศ์กับลงอยู่บ่อึ้งไทย
บอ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 ไอ้ลงแล้วทั้งนอกเนี่ย
โอ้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 ทุกมองทุกวันเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะแบกเลยเล่นไปก่อนเด้ออย่าเพิ่งว่างแป๊บเดียว เก็บลูกย้ำไปก่อนละ ขออนุญาตนะครับขึ้นสูงสูง ลงซาซาทำคะแนนได้หลายขอทีมงานกรุงเจริญทรัพย์สิงห์ออกสิ่งจอง สุขดี
สาม สองหนึ่งไป
ไปลูกดันไปลูกดันไปลูกดันไปดันไปดันไป
ไปลูกป้า
ที่รี่เลยนะครับพี่น้องครับ
สวยงามมากนะครับ ที่นี่เลย
ที่รี่เลยนะครับพี่น้องครับ
สวยงามตามท้องเรื่อง
เขา ก้อนเมฆไปแล้วนะครับพี่น้องครับสำหรับทีมงานกุ้งเจริญทรัพย์นะครับ
อาการเดินทั้งดีนะครับพี่น้องสปีดโตออกจากฐานหมุนแต่ต้องนะครับ ฟังเสียงแล้วสนอหูเหลือเกิน
นี่ครับตามมา
เนี่ยก้อนใหญ่ก้อนหนานะครับแต่ข้างล่างอากาศเริ่มดีขึ้นนะเพราะว่าเห็นเมฆก้อนแจ้งๆใสๆแล้วนะครับ
รุ่นครับ ทีมงาน กุ้งเจริญทรัพย์นะครับนี่ครับเจ้าของไฟกุ้ง
เดินเขาจะเจอข้าวได้รอดนี้นี่
เออไปไปเขาก็สิไปยก
เจริญทรัพย์นะครับ ที่นี่เลยนะครับ
ประเภทบอกประเภทบอกเนี่ยมันเป็นเพื่อนนะครับ ถ้าคิดว่าเขาไอ้คอยเป็นน้องเจ้าเจ้ามาเด้อว่าสันโอ้
นี่ครับกุ้งเจริญทรัพย์นะครับ
นี่ก็ว่าเพื่อนเพื่อนต่างบังคับนะครับ
เมฆก้อนดำหนานะครับก้อนเดียว แต่ว่าข้างล่างมี
เอาละครับตอนนี้ยังไม่ได้หางนะครับพี่น้องครับยังหาอยู่นะครับ
สอดสายสายตาสอดสายกล้อง
กุ้งเจริญทรัพย์นะครับ
สำหรับการสปีด
สองร้อยสามสิบพันไปแล้วนะครับยังไม่ได้หางนะครับของกุ้งเจริญทรัพย์นะครับ
เห็นไว้ เถาะเลยน้อย
เดี๋ยวมันจะหมานเดี๋ยวมันก็โผล่มาเนาะ
สองร้อยเก้าสิบพันไปแล้วนะครับพี่น้องครับ
เราเป็นคุยลุยออกมาตัวละ
ยังบ่ได้เห็นหางของ กุ้งเจริญทรัพย์นะครับ นี่ครับ
วัน สามร้อยเลยได้ถึง
สามร้อยพันไปแล้วนะครับ ยังไม่เห็นนะครับ
หาเต็มที่เต็มที่ สมควรออกมากออกมาเด้อพี่เอ้ย
นี่ครับออกมาแล้วนะครับในเมฆดำนะครับ
ตำแหน่งที่จุด จุดนี้หัวด้านขวาหางด้านซ้ายนี่
เอาจุดด้วยจุดด้วยแต่เทียนในดู
ก้อนดำๆด้านไหนลูกพี่
อ่า
มันก็ที่นี่ขาวกลมๆอยู่ข้างล่างนะท่านเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปอีกหลายเติบนะครับ เรวันปากบ่ได้ ตัวเรวันเดียวไรบ่สบายใจเลยเก็บจังได๋ดอกเรานี่ โอ้มาลำเศร้าเลยเนาะห้าร้อยบาทจากเสียกุ้งนะครับเอาสำนีละ
มาใส่เลยลูกพี่
อ่ะเดี๋ยวพี่น้องเบิ่งเด้อไอ้รอเด้อนะครับนี่มันจะเป็นใช่ เท่าๆนะครับดูไกลๆมันจะแจ้งที่มันแง่มันจะไปนะครับการแจ้งก็ต้องไปครับดีเบิ่งกันด้วย
อ๋อนี่เห็นแล้วครับนี่พี่น้องครับ
เห็นแต่ทุกคนแล้วครับสบายใจนะครับ
เบานะครับเบาครับ
แล้วตอนนี้เบิ่งเบิ่งเลขสี่ร้อยสามสิบเลยครับ
เบามากๆนะครับกุ้งเจริญทรัพย์นะครับ
เบิ่งเลข นะครับ
นี่ครับเกิดออกมาเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับนี่ครับเขาช่อง
ต่อไปได้ด้วยตัวนี้ขยับมาที่
เขาช่องกุ๊กไม้เลยนะครับนี่พี่น้องครับ
สี่ร้อยพันไป
ช่องกลางเลยนะครับนี่
พอถึงสามสิบเขาก็เอายี่สิบกว่านี่ละน้อยรอดเนาะ
ครับ ช่องกลางต้นไม้นี่นะครับ
อ่าถ้าเราปั้นมันบอกขาดก็หาดีนะ
อืม เป็นดีสิบปีก็จะได้ว่าง
นี่ครับ
ยี่ห้านี่ละไปว่า
ไฟไหม้นะครับ
ไปว่าเลย
ครับรอกรรมการข้างล่างนะครับพี่น้องครับฟันธงนะครับอีกรอบนึงนะครับ
โอ้ ยี่สิบแล้ว ตามแล้วนะ ฮะ สี่ร้อยสามสิบ
สี่ร้อยสามสิบครับ
โอ้ผมว่าคิดจากโอ้ยไปนี่